สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ทุกคนค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูมัดรวมเด้อพี่น้องเด้อ มัดรวมที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนมีวันละ2ตัวนะคะ ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ให้ดูเลขเด่นประจำวันก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคน มาดูนะคะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปคำนวณวันที่ 24 นะคะใจจะพาทุกท่านมาดูวันที่ 23 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนสูตรนี้คือสูตรจอเด่นวิ่งรูดเด้อพี่น้อง เด่นน้อยกาชาติใจให้ 9 และ 8 นะคะ ทุกคนวันนี้คู่ด้านบนไม่มานะคะ มาวิ่งรูดนะคะ บนมา 4 9 7 ล่าง 5 8 พี่น้อง มาทั้ง 9 และ 8 นะคะหน่วยกาชาติหน่วยเฉพาะกิจหลุดนะคะ จะให้ 1 และ 0 บนมา 2 8 4 ล่าง 6 7 นะคะ ทุกคน หลุดค่ะพี่น้อง พิเศษจะให้ 1 และ 0 0 มาหลักร้อยนะคะ ทุกคน 0 6 2 ล่าง 7 6 นะคะ พี่น้อง 2 มามัดรวมนะคะ ทุกคนเข้าคู่ 2 6 6 2 นะคะ ทุกท่านค่ะน้อยปกติจะให้ 9 และ 8 บนมา 0 5 3 ล่าง 3 5 ค่ะพี่น้อง หลุดอีกนะคะ ทุกคน มา 3 มัดรวมนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูนะคะหน่วย VIP จะให้ 0 และ 9 บนมา 0 7 0 ล่าง 0 1 วันนี้หน่วยสุดท้ายมา 2 เด้งนะคะ ทุกคน 0 นะคะ เข้า 0110 แต่มาหน่อยสุดท้ายพี่น้องเสียดายนะคะ ทุกคนแต่ว่ามาเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน 01 กับ 06 เนาะพี่น้องมา 01 นะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน ไปลุ้นต่อนะคะ ทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่ 24 นะคะ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 23 กันนะคะ ทุกคนว่า ยังไงนะคะ ทุกคนจะเอาผลการออกรางวัลวันที่ 23 มานะคะ ปกติพิเศษ VIP นะคะ ปกติ 6053 พิเศษ 7062 VIP 2070 เอามาบวกกันค่ะพี่น้อง6บวก5บวก3บวก7บวก6บวก2บวก2บวก7ได้38นะคะ 38ลบ1เหลือ37บวก1ได้39นะคะทุกคน สูตรนี้ใจคำดัดแปลงมาจากสูตร3ตัวนะคะเมื่อวานนี้3ตัวหลุดเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครอยากได้3ตัวก็ เดี๋ยวใจพาดูนะคะทุกคนว่าดูยังไงเนาะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนดูนะคะ3ตัว371ถึง379 381ถึง389 391ถึง399นะคะแต่ว่าใจ จะจับให้เฉพาะ2ตัวบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะทุกคน71ถึง79ค่ะทุกคนค่ะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะทุกคน71ถึง79ใจมาก72พี่น้อง75 76 77 78นะคะทุกท่านค่ะ73 37คืออะไรนะคะทุกคน ตัวนี้คือคู่ผลรวมนะคะทุกคนคู่ตัวกลับนะคะที่ใจปีกาไว้นะคะ81ถึง89ค่ะ81 82 83 86 89นะคะทุกคนชอบคู่ไหนให้ไปกับทุกคู่เด้อพี่น้อง91ถึง99นะคะ92 94 93 94 96 97นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะมาดูตัวเด่นนะคะค่อยไปพิจารณาว่า FC ทุกท่านชอบหรือเปล่านะคะจะจับ2ตัวบนล่างให้นะคะให้ รอบละ4คู่เนาะค่ะทุกคนบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกท่านค่ะ นอยกาชาดนะคะวันนี้เด่นอยู่ที่9และ8พี่น้อง นอยเฉพาะกิจ3และ2นะคะ นอยพิเศษ7และ6นอยปกติ7และ6นอย VIP 6และ5นะคะทุกคนเรามาดูตัวคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยกันค่ะ นอยกาชาด9และ8นะคะคู่ตัวเจาะจะเป็น78 88 98 79 89 99นะคะทุกคน เฉพาะกิจ3และ2 72 82 92 73 83 93พิเศษ7และ6 76 86 96 77 87 97นะคะ2นอยนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล FC ทุกท่านค่อยไปดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะว่ามักบอเนาะค่ะเนาะ นอย VIP นะคะ6และ5 75 85 95 76 86 96ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะเรามาดูมัดรวมทุกรอบทุกนอยแล้วไปดูคู่นะคะทุกคน คลิปจะยาวหน่อยนะคะพี่น้องใจเพิ่มแนวนอยกาชาดเข้ามาแล้วคลิปจะยาวนะคะทุกคนค่ะ มัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวัน เสาร์นะคะประจำวันที่24นะคะทุกคนอยู่ที่8และ3พี่น้องเรามาดูนะคะ ถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะทุกคนเช่นนอยกาชาด9และ8มัดรวม8และ3ใจจะจับให้ดู1นอยนะคะ9889 88 83 38นะคะ89 98 88 83 38เหมือนกันจับแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบ คู่ด้านบนนะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านค่ะเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เลขเบิ้ลประจำวันคือ77และ22เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลข7และเลข2นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนสามารถ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะทุกคนค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยฮานอยวันที่24กุมภาพันธ์2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคๆมันๆสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ